ด่วนค่ะมติสวคว่ำวิษณุวืดประธานศาลปกครองสูงสุดพฤติกรรมชัดไร้คู่แข่งก็ยังไม่รอดค่ะ ผลการโหวตจากที่ประชุมการให้ความเห็นชอบผู้ถูกเสนอชื่อเป็นประธานศาลปกครองสูงสุดคนใหม่นั่นก็คือนายวิษณุวรัญญูนะคะรองประธานศาลปกครองสูงสุดผลปรากฏว่าเห็นชอบ 45 เสียงไม่เห็นชอบ 158 เสียงงดออกเสียง 6 เสียงค่ะ นายวิษณุนะคะเป็นแคนดิเดตประธานศาลปกครองสูงสุดคนใหม่ค่ะได้รับเลือกให้เป็นว่าที่ประมุขศาลปกครองสูงสุดแบบไร้คู่แข่งนะคะเพราะว่าแคนดิเดตอีก 4 คนที่เป็นรองประธานศาลปกครองสูงสุดในปัจจุบันต่างถอนตัวกันหมดค่ะเพราะเห็นว่านายวิษณุมีความเหมาะสมนะเนื่องจากเป็นรองประธานศาลปกครองอาวุโสสูงสุดทำให้ที่ประชุมมีมติเอกฉันท์ค่ะให้เสนอชื่อนายวิษณุเป็นประธานศาลปกครองสูงสุดคนใหม่ค่ะจากกรณีที่วันนี้นะคะการประชุมวุฒิสภานะคะเมื่อวันที่ 1 เมษายนนะคะได้มีการพิจารณาระเบียบวาระเรื่องการให้ความเห็นชอบผู้ถูกเสนอชื่อเป็นประธานศาลปกครองสูงสุดคนใหม่นั่นก็คือดร.วิษณุวรัญญูค่ะรองประธานศาลปกครองสูงสุดที่ได้รับเลือกจากที่ประชุมคณะกรรมการตุลาการศาลปกครองนะเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ปี 2566 ค่ะให้ถูกเสนอชื่อเป็นประธานศาลปกครองสูงสุดคนใหม่แทนนายวรพจน์วิศรุตพิษนะคะประธานศาลปกครองสูงสุดคนปัจจุบันนะที่จะต้องพ้นจากตำแหน่งในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะแล้วก็ต่อมาค่ะก็ได้มีการส่งชื่อประวัติของนายวิษณุนะแล้วก็ผลการพิจารณาของที่ประชุมนะมาให้กับวุฒิสภาเมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งที่ประชุมได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการสามัญตรวจสอบประวัติความประพฤติและก็ประพฤติทางจริยธรรมนะคะสำหรับนายวิษณุนั้นเนี่ยเป็นอดีตนักวิชาการค่ะที่แสดงความคิดเห็นให้ประเทศไทยมีการจัดตั้งศาลปกครองมาตั้งแต่สมัยที่เป็นอาจารย์ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะโดยมีนักวิชาการหลายคนค่ะก็ออกมาเคลื่อนไหวสนับสนุนแนวทางดังกล่าวที่รวมถึงดร.วรพจน์วิศรุตพิษนะคะประธานศาลปกครองสูงสุดคนปัจจุบันที่เป็นอาจารย์รุ่นพี่ของนายวิษณุที่ธรรมศาสตร์นั่นเองนะคะทำให้เมื่อรัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ยกำหนดให้มีการจัดตั้งศาลปกครองนะแล้วก็มีการเปิดศาลปกครองครั้งแรกเมื่อปี 2544 นายวิษณุก็ลาออกจากธรรมศาสตร์ไปสมัครเป็นตุลาการศาลปกครองยุคก่อตั้งพร้อมกับนายวรพจน์ค่ะดังนั้นเก้าอี้ประมุขศาลปกครองสูงสุดจึงย่อมเป็นจุดหมายปลายทางในเส้นทางชีวิตการสวมเสื้อครุยตุลาการศาลปกครองของนายวิษณุแน่นอนค่ะส่วนจะได้เป็นหรือไม่เนี่ยก็อยู่ที่การโหวตของสวนะคะซึ่งทางนี้เนี่ยในเอกสารรายงานของกรรมาธิการนะคะของคณะกรรมาธิการที่ได้ให้ข้อมูลนะบอกว่ากรรมาธิการเนี่ยได้เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องของสำนักงานศาลปกครองนะเช่นเลขาธิการสำนักงานศาลปกครองมาชี้แจงกับกรรมาธิการค่ะรวมถึงได้ทำหนังสือขอข้อมูลในทางลับนะไปยังหน่วยงานต่างๆเพื่อตรวจสอบประวัติความประพฤติและก็พฤติการต่างๆนะเช่นกองบัญชาการตำรวจสันติบาลสำนักข่าวกรองแห่งชาติสำนักงานศาลยุติธรรม สำนักงานปปช.รวมถึงยังได้ส่งหนังสือเนี่ยแบบตรวจสอบพฤติกรรมทางจริยธรรมของนายวิษณุไปยังผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชานะคะตลอดจนเรียกนายวิษณุนะคะมาสัมภาษณ์เมื่อวันจันทร์นะคะที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งก็มีกระแสข่าวว่าการประชุมนัดดังกล่าวเนี่ยใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะคะเพื่อตอบคำถามและก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างนายวิษณุและก็กรรมาธิการนะคะซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็จะปรากฏอยู่ในเอกสารลับค่ะที่คณะกรรมาธิการเนี่ยจะนำเสนอต่อสวในที่ประชุมวุฒิสภานะคะอย่างไรก็ตามค่ะขั้นตอนทั้งหมดข้างต้นเนี่ยว่าไปแล้วก็เป็นขั้นตอนปกตินะคะเหมือนการตรวจสอบประวัติเวลาที่วุฒิสภาเนี่ยจะลงมติให้ความเห็นชอบกรรมการองค์กรอิสระนะคะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลปกครองสูงสุดค่ะเพียงแต่รอบนี้ค่ะกรณีของนายวิษณุค่ะค่อนข้างที่จะถูกจับตามองเป็นพิเศษนะคะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยสังคมโซเชียลมีเดียแล้วก็สื่อบางสำนักค่ะได้มีการนำเสนอข่าวแล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับทัศนคติทางการเมืองแล้วก็สังคมของนายวิษณุก่อนหน้านี้อย่างกว้างขวางค่ะจนเกิดกระแสข่าวว่าสวบางส่วนเนี่ยหนักใจนะแทนที่จะโหวตเห็นชอบนะคะแล้วก็ต่อมาค่ะก็มีข่าวว่านายวิษณุค่ะได้ทำหนังสือเปิดผนึกถึงสวนะเพื่อชี้แจงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นเช่นประเด็นเรื่องของการที่มีภาพไปร่วมงานแต่งงานของนายปิยบุตรแสงกนกกุลอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่นะที่มีแนวคิดชัดเจนในเรื่องของการปฏิรูปสถาบันแล้วก็การแก้ไขมาตรา 112 โดยนายวิษณุค่ะที่เคยเป็นอดีตอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะได้ชี้แจงค่ะบอกว่าเป็นการไปร่วมงานแต่งงานในช่วงที่นายปิยบุตรเนี่ยยังเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะแต่หลังจากนายปิยบุตรได้ลาออกไปไปตั้งพรรคการเมืองนะแล้วก็ลงเล่นการเมืองเนี่ยก็ไม่ได้พบกับนายปิยบุตรอีกนะคะแล้วก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันรวมถึงนายวิษณุค่ะยังได้ชี้แจงอีกหลายประเด็นนะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เช่นกรณีเสียงวิจารณ์ว่ามีความเห็นลบต่อพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะคะอดีตประธานองคมนตรีกรณีที่มีการโพสต์แสดงความคิดเห็นนะต่อข่าวการทุบบ้านสี่เสาเทเวศนะคะซึ่งประเด็นนี้ค่ะนายวิษณุนะคะแคนดิเดตประธานศาลปกครองสูงสุดคนใหม่เนี่ยก็ได้ชี้แจงค่ะบอกว่าโพสต์ดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เขียนขึ้นเองค่ะแต่เป็นโพสต์ที่ผมเนี่ยไปพบเข้าในโซเชียลมีเดียแล้วก็นำมาแชร์ใน Facebook เป็นช่วงระยะสั้นๆนะคะดังนั้นเนี่ยข้อความเหล่านั้นจึงไม่ใช่ข้อความตามความคิดของผมและเจตนาที่แท้จริงก็คือผมเนี่ยนำโพสต์ดังกล่าวมาแชร์นั้นก็เพื่อเยาะเย้ยเสียดสีกลุ่มบุคคลที่เคยชุมนุมประท้วงและไปชุมนุมล้อมบ้านสี่เสาอันเป็นที่พำนักของพระท่านพลเอกเปรมนะคะและล้วนแต่ต้องคดีถูกลงโทษตามคำพิพากษาของศาลยุติธรรมทำนองว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์ถึงแก่อนิจกรรมไปแล้วนะแล้วก็มีการรื้อถอนทุบทิ้งบ้านสี่เสาแล้วสะใจกันหรือยังล่ะนะก็ผมไม่ได้มีเจตนาจะตำหนิหรือด่าว่าหรือคิดในทางลบต่อพลเอกเปรมแต่อย่างใดนะจึงเรียนชี้แจงมาเพื่อโปรดพิจารณาให้ความเป็นธรรมกับกระผมด้วยนะอันนี้เป็นนายวิษณุเนี่ยได้ พูดไว้ชี้แจงไว้ในตอนท้ายนะในเอกสารนะคะสำหรับนายวิษณุนะซึ่งเป็นแคนดิเดตประธานศาลปกครองสูงสุดคนใหม่นะได้รับเลือกให้เป็นว่าที่ประมุขศาลปกครองสูงสุดแบบไร้คู่แข่งนะเพราะว่าแคนดิเดตอีก4คนเนี่ยที่เป็นรองประธานศาลปกครองสูงสุดในปัจจุบันนะคะต่างถอนตัวกันหมดนะเพราะว่าเห็นว่านายวิษณุเนี่ยมีความเหมาะสมเนื่องจากเป็นรองประธานศาลปกครองอาวุโสสูงสุดทำให้ที่ประชุมนะมีมติเอกฉันท์ให้เสนอชื่อนายวิษณุเป็นประธานศาลปกครองสูงสุดคนใหม่แต่จะได้เป็นหรือไม่เนี่ยก็อยู่ที่ผลของสวนะคะซึ่งเสียงโหวตของสวค่ะก็ใช้เพียงแค่เสียงข้างมากของที่ประชุมเท่านั้นนะคะคือนับจากจำนวนสวที่โหวตออกเสียงในที่ประชุมไม่ได้ใช้เสียงเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสวที่ปฏิบัติหน้าที่เหมือนกับการโหวตเห็นชอบองค์กรอิสระทั่วไปแต่ในการประชุมในวันนี้นะคะมีสวทั้งหมดค่ะ229 คนนะคะจากทั้งหมด 248 ดังนั้นเนี่ยเสียงเกินกึ่งหนึ่งก็คือ 115 เสียงนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะผลการโหวตจากที่ประชุมนะการให้ความเห็นชอบผู้ถูกเสนอชื่อเป็นประธานศาลปกครองสูงสุดคนใหม่นั่นก็คือนายวิษณุวรัญญูนะคะรองประธานศาลปกครองสูงสุดผลปรากฏว่าเห็นชอบ 45 เสียงไม่เห็นชอบ 158 เสียงและงดออกเสียง 6 เสียงนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีรายงานนะว่านายวิษณุวรัญญูค่ะได้ส่งทนายความไปแจ้งความดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์คุณสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมและก็เว็บไซต์ไทยโพสต์นะกรณีที่มีการโพสต์ข้อความบน Facebook ถึงโพสต์ของคุณวิษณุเนี่ยนะคะที่มีโพสต์มีแบบเรื่องป๋าเปรมอะไรต่างๆนะคะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยจะออกมาเคลื่อนไหวอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ